สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็อยู่กับหม้อแปลงนะครับที่ผมสั่งซื้อจากแพลตฟอร์ม online มานะครับเป็น ตัวนี้เป็นมือสองนะครับผมจะซื้อมาลองซ่อม อ่าเป็น UPS ที่หม้อแปลงไหม้ไปนะครับก็หายากเหลือเกินนะครับหม้อแปลงยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสองหายากเหลือเกินนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นหม้อแปลงยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ศูนย์นะครับเป็นหม้อแปลงเหมือน เป็นหม้อแปลง full bridge นะครับเป็นหม้อแปลง full bridge Class B นะครับ การสวิตช์หม้อแปลงเนี่ยนะครับสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับไม่มีสูตรตายตัว นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้พลังงานเหนี่ยวนำออกไปที่ปลายทางเนี่ยนะครับ ได้ตามต้องการได้สูงได้ตามต้องการถือว่าตอบโจทย์ถือว่าใช้งานได้แล้ว นะครับอ่ะกว่าจะหามาได้นะครับก็ สอบถามทางร้านนะครับบอกว่าขอดูความต้านทานระหว่างสายหน่อยได้ไหม ร้านก็ ไม่ยอมวัดให้นะครับอ่ะไม่ยอมวัดบอกว่าช่างไม่อยู่อะไรแบบนั้น นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะตัวนี้นะ ผมซื้อมานะครับเดี๋ยวลองแกะแล้ววัดดูไปด้วยกันเลยนะครับ โอเคนะครับอ่านี่ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว นะครับ ขนาดก็ตรงตามที่ผมต้องการนั่นแหละนะครับเพราะว่า ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยนะครับผมอ่านรายละเอียดดูว่าขนาดเนี่ยมันตรงกับอ่าสเปคเก่าของผมนะครับ แต่ว่าสายเนี่ยนะครับสายผมจะต้องมา ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับสายผมจะต้องนำมาปรับแต่งนิดหน่อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า หม้อแปลงตัวนี้นะครับเนี่ยหม้อแปลงที่เขาส่งมาเป็นคลาส B นะหนึ่งร้อยสามสิบองศา ทนอุณหภูมิสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับเกินมากกว่านั้นก็มองเท่งนะครับ ประมาณนั้น อ่ะตัวนี้นะครับ หม้อแปลงก็เป็นมือสองนะครับก็มีร่องรอยการใช้งานมานะครับก็ถูกแล้วนะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็นมือสองนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับดูแล้วนะเดี๋ยวผมวัดดูก่อนนะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมิหรืออย่างไรไหมนะครับเดี๋ยวผมวัดความต้านทานดูนะครับ ถ้าเป็นตัวเซ็นเซอร์ดักอุณหภูมิเนี่ยนะครับ ค่าความต้านทาน ไม่น่าจะวัดได้นะครับ แปด เค นะครับน่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ถ้าถ้าหม้อแปลงตัวนี้ร้อนนะครับหม้อแปลงถ้าเกิดหม้อแปลงตัวนี้ร้อนค่าความต้านทานก็จะต่ำลง นะครับก็จะทำให้ดึงไฟบังคับนะครับลงกราว แรงดันเข้าไปอ้างอิงนะครับก็จะน้อยลงมากขึ้น นะครับตามสูตรที่ผู้ผลิตออกแบบ อ่าเดี๋ยวผมจะวัดอ่าสายนี้ก่อนนะครับ หม้อแปลงแต่ละแบบนะครับ สีก็จะไม่เหมือนกันนะนะครับ เราจะต้องนะครับเดานะครับ เราจะต้องเดาแบบมีหลักการนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดสายใหญ่ก่อนนะครับ สายใหญ่เนี่ยจะเป็นสายแบตเตอรี่แน่ๆละ ส่วนสามสายเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น neutral นะครับ แล้วก็ไลน์นะครับขาออก ส่วนอีกขดหนึ่งเนี่ยนน่าจะเป็นขดชาร์จนะครับ ขดขดที่ทำเหนี่ยวนำการชาร์จ ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยววัดต้นทางก่อนนะครับ ความต้านทานสายเป็นไงนะครับ เช็คครับความต้านทานศูนย์โอห์มถูกต้องนะครับอ่ะมาวัดตรงนี้มั่งนะครับ วัดเทียบกันไปเทียบกันมานะครับ ดูสินะครับ ถ้าถ้าเห็นความต้านทานต่ำๆนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะอ่ะแดงขาวสี่โอห์มถูกต้องนะครับ ส้มห้าโอห์มอ่ะเหมือนจะดีนะครับ คราวนี้ก็วัดอ่าแดงนะครับ แดงส้มนะครับอ่าความต้านทานศูนย์โอห์มนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้อ่าอันนี้เป็นหม้อแปลงที่ใช้งานได้นะครับ หม้อแปลงที่ใช้งานได้จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะผมซื้อมานะครับไซส์ไซส์เดียวกันกับที่ผมต้องการเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่ะผมให้ดูนะครับอ่ะไซส์เดียวกันเลยนะครับเนี่ยผมวัดให้ดูนะ ถ้าเอาตัวนี้เข้าเบ้าเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสายลายกับ neutral อะไร ผมจะต้องมาหาด้วยตัวเองนะครับ ก็นะครับ ตัวนี้จะทำการสวิตช์สัญญาณแบบอ่า full bridge นะครับ ดันไฟเข้าตัวนี้ไปลง ground นะครับ สลับกันบ้าง ตัวนี้ดันไฟเข้านะครับ ตัวนี้ไปลง ground ทำงานสลับกัน on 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 นะครับเนี่ย on on off off อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้เราเรียกว่าการได้พลังงานแบบ full bridge หรือการได้พลังงานแบบมอเตอร์ ส่วนเรื่องพลังงานนะครับ ประสิทธิภาพจะได้มากได้น้อยเนี่ยนะครับ จะขึ้นอยู่กับขนาดแกนจำนวนรอบนะครับ แล้วก็ขนาดเส้นทองแดงนะครับ ถ้ามีจำนวนขดหลายรอบนะครับ แล้วก็ขนาดแกนนะครับ มากน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัจจัยที่จะทำให้กระแสไฟฟ้าออกมาที่ปลายทางเนี่ยนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เนี่ย กระแสจะออกมากจะออกน้อยเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดแกนแล้วก็ขดลวดนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณกระแสนะครับที่ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปมากนะครับ กระแสก็ไปแลกเปลี่ยนออกมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ฝั่งนี้มาก กระแสปลายทางก็จะออกมากนะครับ แต่ถ้ากระแสน้อยนะครับ พลังงานก็ออกน้อยเช่นกันนะครับอ่ะตัวนี้ถือว่าเป็นหม้อแปลงที่ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็ไปกดรับสินค้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองไปใส่ดูนะครับ นะเวลาเวลาใส่ผมก็ก็คงต้องเป็นอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นขดดักอุณหภูมินะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตรวจจับอุณหภูมินะครับ ถ้าใช่อย่างที่ผมว่าจริงๆเนี่ย เวลาเราเราต่อทดลองการ drive เนี่ยนะครับ เราลองเอามิเตอร์ย่านย่านความต้านทานนะครับ จับสายดำดูนะครับ จับระหว่างสายดำ ถ้าเวลาเขาได้พลังงานเนี่ย ความต้านทานมันจากปกติมัน แปด เค ใช่ไหมครับอ่าถ้าเขาร้อนเขาอาจจะลดน้อยลงนะครับ พอร้อนก็เริ่มลดลงลดลงอะไรแบบนี้ เราสามารถทำเงื่อนไขตรงนี้ เราสามารถเอาเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ไปสั่งให้ ups ตัวนั้นน่ะนะครับ ปิดการทำงานได้ เราสามารถแฮกได้ด้วยนะนะครับ ต้องมีพื้นฐานเรื่องการเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ ในการทำเกี่ยวกับชุดฝึก Arduino นะครับ ที่ผมทำ playlist ไว้ให้ ถ้าใครต้องการฝึกก็ไปดูนะครับ ใครต้องการอัปเกรดวิทยายุทธนะครับ ก็ไปลองศึกษาดูนะครับ เราสามารถใช้เงื่อนไขอุณหภูมิตรงนี้ไปทำให้ไฟอ้างอิงนะครับ สามจุดสาม โวลต์หรือ ห้า โวลต์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไหลลง ground ไปนะครับ ก็จะทำให้ค่าอนาล็อกหรือค่าแรงดันนะลดต่ำลง เราก็นำแรงดันตรงนั้นนะครับ ไปอ้างอิงเขียนให้ไปขโมยไฟขา base ที่จุดใดจุดหนึ่งในบอร์ดเนี่ยให้ลง ground ซะนะครับ ดึงมันไว้นะครับ จะทำให้ ups ตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ ผมเองก็มือใหม่นะครับ มือใหม่แล้วก็พยายามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ไว้ข้างล่าง ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ผมเก็บทุกคอมเมนต์ละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ